รอบนี้เราเอาโปรโมชั่นทั้งสองร้านมาร่วมกัน
มาร่วมกัน
มา X กัน
ไม่กันคุณต้องห้ามพลาด
ใช่
ไม่พลาดอยู่แล้ว
โอ้ยคุยทับอ่ะมีสองแบรนด์อ่ะ
กูบอกคุ้มมากคุ้มมาก
คุณมีไลฟ์ด้วยนี่ใช่ไหม
จะบอกว่าคุ้มมากแล้วก็ใช่จะบอกว่ามีไลฟ์ด้วยในวันที่ 9 เดือน 9 นะครับก็คือวันศุกร์นี้ใช่ไหมฮะก็
ค่ะ
เรียกว่าเป็นไลฟ์แบบมาราธอนเลยนอกจากพวกเราพี่แอฟมาไลฟ์ด้วยไหมครับ พี่แอฟพี่เกตพี่กิ่งแล้วก็มี ดารานักแสดงอีกหลายคนร่วมไลฟ์ทั้งวันเลย
ครับ
ค่ะ
มีโปรโมชั่นพิเศษก็มาดูมาช็อปกันเยอะ ส่วนในช่วงที่เป็นผมกับพี่กิ่งสำหรับไบโอนอกแล้วถ้าสมมติว่าใครดูแล้วก็อยากพูดคุยกับเราโดยตรงก็สามารถถามคำถามมาได้เลย
ช่วงประมาณ5 โมง5 โมงครึ่งครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่มีพี่เกพี่กิกนะคะแต่จริงๆอ่ะยังมีแบบว่าขนทัพนักแสดงเพราะว่าปุมเชื่อว่า นักแสดงเกินครึ่งที่ทำธุรกิจเนี่ยนะหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ของตัวเองก็มั่นใจในตัว Shopee แล้วก็ลงสินค้าเขาใน Shopee เช่นเดียวกันวันนี้ก็ยังไงขอบคุณทั้ง3ท่านก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพันธมิตรของ Shopee ด้วยนะคะขอบคุณพี่แอฟพี่เกณแล้วก็พี่กิกด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่น่าจับตามองแล้วก็มีแฟนๆคอยติดตามคอยกดใส่ตะกร้าอยู่เสมอแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยโปรโมชั่นนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนของทั้งทาง Shopee เองแล้วก็ของทางแบรนด์เองนะคะเดี๋ยวจะมาถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ ทั้ง3ท่านนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะใครมีปัญหาเรื่องของ การหลับการนอนอยากดูแลสุขภาพนะคะจากภายในสู่ภายนอกก็อินเนอริเลยส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องผมอยากน็อกทุกปัญหาผมนะคะก็ไบโอนอกนะคะทั้งหมดทั้งมวลไปช้อปปิ้งได้ที่ Shopee นะคะ เดี๋ยวเรามีป้ายให้ถือด้วยนะคะ หลังจากนี้นะคะ ซึ่งจริงๆวันนี้นะคะทุกท่านนะคะฝากเอาไว้นะคะใครที่ทางบ้านเป็นนักช็อปนะคะบอกให้เขากดใส่ตะกร้าได้เลยนะคะโปรโมชั่นโปรดีๆนะคะกับวันช็อปแห่งปีนะคะ Super Shopping Day เนี่ยนะคะ เริ่มแล้ว มีคูปองแจกให้แล้วนะคะ